ผมกราบเรียนศาลแล้วว่า ไม่เคยคิด ด้วยความเคารพต่อคณะกรรมการเลือกตั้ง ทุกคน เป็นเนติบัณฑิตรุ่นน้องกับผม รู้จักตั้งแต่เรียนหนังสือ รู้ว่าท่านเหล่านี้เป็นคนดี เป็นคนเก่ง แต่เชื่อว่าด้วยแรงกดดัน ทำให้ท่านจำเป็นต้อง ตัดปัญหาให้พ้นไปก่อน โดย โยนภาระว่าถึงอย่างไร พรรคยังมีโอกาส แก้ตัว ต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ก็จริงครับ ปัญหาทั้งหลายก็พ้นจากอกของกกต.ไป แล้วปัญหาทั้งหลายนั้นเข้ามาตกกับ ศาลรัฐธรรมนูญ คนกลุ่มเดิมนั่นแหละครับ เปลี่ยนเหยื่อจากกรรมการเลือกตั้งมาเป็นศาลรัฐธรรมนูญ นาทีแรกที่คดีนี้มาสู่ศาล ก็เริ่มกับ การให้สัมภาษณ์ของตัวแทนพรรคเพื่อไทย กดดันศาล ถ้าไม่ยุบถือว่าสองมาตรฐาน ถ้าไม่ยุบประชาธิปัตย์ จะเอาหัวหมูเก้าหัว ไปบูชาถวายความอายุติธรรม ไม่เกรงใจเลย ไม่กลัว อำนาจศาลเลย เพราะมีความรู้ฉลาด พอจะรู้ว่าไม่มีบทบัญญัติ ละเมิดอำนาจศาล จึงทำโดยไม่เกรงกลัวไม่เกรงใจไม่ให้ความเคารพนับถือดุลพินิจ ข้าผมกราบเรียนว่า บัดนี้ สถานการณ์นั้น เปลี่ยนไปแล้วครับ กกต.ไม่มีใครไปลุกล้ำลุกรานอีกแล้ว ไม่มีใครไปเผาโลงศพแล้ว มาที่ตุลาการทั้งหมด กระบวนการของคนเหล่านี้ คงมีเป้าหมายว่า จะทำลายท่านทีละคนทีละคนทีละคนทีละท่านทีละท่านทีละท่าน เขาถึงเริ่ม ใช้คำว่ากระผมกราบเรียนว่าในภาษาที่เขาใช้กันก็คือ ฝ่าไฟแดง คืออะไรครับเห็นไฟแดงอยู่แล้วครับ ฝ่าไฟแดงก็ต้องผิดนะครับ ผิดกฎหมายจราจร เขารู้ว่าฝ่าก็ผิดแต่เขาฝ่าเพื่อให้ผิด เพื่อว่าเขาจะได้ถูกจับ เขาจะได้เป็นคู่กรณี เขากล้าละเมิดให้ร้ายตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จ เขาก็รู้ว่าเป็นเท็จ แต่เพื่อตุลาการจะฟ้องเขา จะได้ถือว่าบัดนี้เป็นคู่ปฏิปักษ์แล้ว ท่านต้องถอนตัว กระผมเสียดายจริงๆ กระผมเสียดายที่ ตุลาการผู้ทรงคุณวุฒิ ทรงความเป็นธรรม รู้เกียรติประวัติ ต้องถอนตัวไป ถึงสามท่าน ยังพูดกันว่า ถ้าคดีนี้ไม่เสร็จอีกสักเดือนสองเดือน ท่านใดท่านหนึ่ง หรืออีกหลายท่านต้องโดนอีกครับ นี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดครับผม คลิปที่เราเห็นกันอยู่วันนี้เขาไม่ใช่เพิ่งเกิด เขาทำกับคนอื่นมาแล้วเลขาธิการปปชก็โดนมาแล้วครับ ในคดีซุกหุ้น แต่สมัยนั้นดักฟังโทรศัพท์ แอบบันทึกเอาไว้ และเอาไปเปิดให้นักข่าวฟัง แจกนักข่าวเขาทำมาแล้วครับ เป็นกระบวนการที่กระผมอยากจะกราบเรียนต่อศาลว่าอันตรายอย่างยิ่งต่อชาติบ้านเมือง แต่คนเหล่านี้มีเงิน มีเครื่องมือครับมีพวกอยู่ในหน่วยงาน อย่างที่ผมกราบเรียนตั้งแต่แรกว่าใน กรมสอบสวนคดีพิเศษมีคนของเขาที่เคยรับช่วงทำงานอยู่ เขาจึงต้องล็อกหรือ คุมคนนั้นเอาไว้เพื่อทำเรื่องที่เขาต้องการตามที่เขาประสงค์ให้เป็นไป หน่วยงานอื่นก็เป็นใครไม่เป็นพวกเขา เขาก็ไม่ให้โอกาส ความจริงบทเรียนนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยควรจะตระหนักมากกว่าทุกคนเพราะคนในกรรมการการเลือกตั้งเองเดินด้วยตัวท่านเอง กราบเรียนศาลด้วยความเคารพครับท่านประธานนายโควิท ท่านประพันธ์นายโควิท เป็นนักเรียนกฎหมายดีเด่น สอบเนรดิตได้ที่หนึ่ง สอบอัยการได้ที่หนึ่ง อนาคตของท่าน คืออัยการสูงสุด เมื่อท่าน ถึงวาระ ท่านเป็นรองอัยการสูงสุดคนที่หนึ่ง แต่ในที่สุดท่านไม่ได้เป็นครับ คนอื่นมาเป็น เพราะอะไรครับ ท่านบอกว่า ท่านพูดกับสื่อมวลชน วันที่ได้รับยกย่องจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้เป็นศิษย์เก่า ดีเด่น ว่าเหตุที่ผมไม่ได้เป็นอัยการสูงสุดเพราะ ผม เขาสั่งไม่ได้ ผมไม่ยอมให้เขาสั่งให้ทำนี่ให้ถอนฟ้องให้ฟ้องคนนั้นคน สั่งไม่ได้ เมื่อสั่งไม่ได้เขาก็จัดการเสีย เราจึงเสียบุคลากร ที่มีค่ายิ่งคนหนึ่งในวงการอัยการซึ่งท่านกิตตินันจะต้องยอมรับความเป็นจริง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ความจริงที่กระผมยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาเพราะมันใกล้เราที่สุด แล้วคนที่เรานับถือ เราก็รู้สึกเสียใจ กระบวนการเขาทำอย่างน่า อย่างน่าตกใจถ้าเราได้เห็นวิธีการกระบวนการที่เขาทำใช้ระยะเวลาเป็นปีๆไม่ใช่ทำทันทีหรอกครับเปลี่ยนบุคคลในองค์กรต่างๆเขาจะใช้ระยะเวลาปีสองปีสามปีเริ่มเปลี่ยนทีละคนทีละคน เป็นกระบวนการที่น่าตกใจ กราบเรียนได้ว่ายุคนั้นเนี่ยเราเรียกว่ายุคที่แทรกแซงองค์กรอิสระ ขออภัยถ้าใช้คำว่า ทั่วไปที่สื่อพูดกันก็คือยุคทักษิณ กับผมไม่ประสงค์ที่จะพูดให้เกิดความเสียหายแต่เป็นตัวแทนความหมายว่าเป็นยุคที่องค์กรอิสระถูกแทรกแซงโดยสิ้นเชิงครับ เริ่มจากวุฒิสภา เขาซื้อทีละคนทีละคน ความหมายคืออะไรครับ คือเป็นที่ซึ่งจะคัดเลือกองค์กรอิสระ เขาจะเอาใครมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขาจะใครมาเป็นกรรมการปปชเอาใครมาเป็นกรรมการกกต เหล่านี้ต้องผ่านวุฒิสภาในสมัยนั้น เขาซื้อได้ ความจริงก็ปรากฏ จากคนที่มีหน้าที่ต้องดูแลเงิน ยอมรับความจริง ต่อหน้ารองประธานวุฒิสภาท่านนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์ซึ่งมาเบิกความที่ศาลรัฐธรรมนูญในคดีก่อนครับผม อันนี้คือประเด็นที่ผมอยากกราบเรียนให้ศาลได้เห็น เหตุการณ์ ที่มันเป็นมาอย่างนี้มันจึงทำให้มีบุคคล ที่มีปัญหาเป็นเครื่องมือ และไปทางสิ่งที่เป็นปัญหาเกิดผลร้ายต่อชาติบ้านเมืองที่กระผมยกตัวอย่างกกต ที่มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งต้องยอมขายตัว เพื่อ ไปแก้ทะเบียนของสมาชิกพรรคการเมืองเพียงเพื่อช่วยพรรคไทยรักไทย ซึ่งก็น่าเสียดายข้าราชการเหล่านั้น ซึ่งก็ไม่ทราบว่าชะตากรรมจะเป็นอย่างไรแต่ครั้นี้ ก็ถูกฟ้องที่ศาลอาญาร่วมร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ศาลที่เคารพครับ เมื่อความเป็นมามันเป็นอย่างนี้ จึงหนีไม่พ้นที่ บรรดามรดกของความชั่วร้ายเหล่านี้ ที่ยังมีตัวตนอยู่จะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมกับสถาบันทั้งหลาย ความจริงแล้วสถาบันศาลไม่ว่าศาลยุติธรรมศาลปกครองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ตาม ถือว่ารอดมาได้นับว่าโชคดีเพราะก่อนที่จะมีการล่วงล้ำไปถึงศาลนั้น ความจริงได้ล่วงล้ำไปถึงอัยการก่อนแล้ว กราบเรียนศาลแล้วก็ขออภัย ท่านกิตินันท์กับอัยการด้วยไม่ประสงค์ อัยการเขาเป็นคนดีแต่ว่าโชคร้ายที่มีคนเข้าไปแทรกแซงเรื่องนี้อยู่เพียงครั้งนั้นและขอขอให้เกิดปัญหาจนถึงปัจจุบัน เริ่มจากการเปลี่ยนตัวประธานกอ แล้วต่อมาก็มีบทบาทในการ ตั้งเลือกคนที่มาเป็น อัยการสูงสุดอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วแต่เรื่องยังไม่ถึงศาลเรื่องศาลนั้นเกือบเลยครับ ความจริงเกือบแล้วเพราะกระผมประสบด้วยตัวกระผมเองว่า มีความพยายามใช้วิธีการ ให้ผู้แทนย้ายพรรค แล้วจะช่วยคดีที่อยู่ในศาล และเอาชื่อท่านสมชาย วงศ์สวัสดิ์เนี่ยครับไปใช้ ท่านจะรู้หรือไม่ก็ตามเรื่องนี้กราบเรียนว่ากระผม ถึงขั้นโทรศัพท์ไปกราบเรียนประธานศาลฎีกาในสมัยนั้นว่า ท่านกรุณาระมัดระวังเพราะมีผู้คนเอาเรื่องนี้ไปใช้ประสบด้วยตัวเองเนื่องจากคนที่มีประสบการณ์คือสสในจังหวัดตรัง แต่ว่าสสคนนั้นไม่ยอมย้ายพรรคก็เลยเอาความจริงเหล่านี้มากราบมาเล่าให้ฟังก็กราบเรียนให้ศาลได้เห็นพิษภัยจากสิ่งเหล่านี้ กราบเรียนศาลที่เคารพว่า เมื่อสถานการณ์ ความเป็นไปมาเป็นอย่างนี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ จากแรงกดดันนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าดังที่ได้กราบเรียนไว้ในคำแถลงการโดยละเอียด ที่เป็นลายลักษณ์อักษรถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหน้า รวมทั้งประเด็นต่างๆที่ท่านผู้ร้องได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็ได้อธิบายไปหมด ในคำชี้แจงนั้นแล้วจะเสียเวลามากถ้ากระผมจะนำคำแถลงการนั้นมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง กราบเรียนศาลได้พิจารณาต่อไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามขออนุญาตกราบเรียนในประเด็นที่คิดว่าน่าจะทำความเข้าใจ คือ จริงอยู่คดีที่ พิจารณาในระบบไต่สวนนั้น อาจจะยึดเอกสารสำคัญกว่าตัวบุคคลอย่างที่ผู้ร้องได้กล่าวก็ตาม แต่ต้องไม่ลืมว่าเอกสารบางอย่างนั้นมาจากตัวบุคคล คือคำให้การ คำให้การที่ให้กับ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือกับกกตกับคำให้การในศาล เราจะเชื่ออะไรถ้ามันต่างกัน ข้าผมกราบเรียนว่า ตัวบุคคลก็มีความสำคัญ เช่นเดียวกันเพราะถ้าเราไม่คำนึงตัวบุคคลคิดว่าทุกคนดีเหมือนกันหมด เราก็ไม่มีข้อสงสัยอะไรเลยว่าคำให้การนั้นต้องน่าเชื่อถือ ยกตัวอย่างคนที่ร้องเรื่องนี้ขึ้นมาคนแรกสิบตำรวจทศพล ศาลได้เห็นวันได้มาเบิกความแล้ว ถ้าไม่เพราะความชำนาญของท่านบัณฑิต เราก็ไม่รู้หรอกครับ ว่าแท้จริงคนนี้ก็คือคนเสื้อแดง คนของพรรคเพื่อไทย เพราะคนนี้แหละคือคนที่มา ปราศัยโจมตีคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก่อนมาเป็นพยานศาล มาไล่คณะกรรมการการเลือกตั้ง และถ้าเราไม่ได้อาศัยความเชี่ยวชาญเราก็จะไม่รู้ว่าแท้จริงคนนี้เคยทำงาน ในธุรกิจ ในบริษัท ในเครือของคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์ เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ในสมัยนั้น แล้วถูกไล่ออกหรือให้ออกเหตุผลเพราะ ทำเอกสารเท็จ คนทำเอกสารเท็จนี่ เราเชื่อได้หรือ ลำพังเปลี่ยนชื่อหลายครั้งนี่เราก็ชักสงสัยแล้ว ทำอะไรไม่ดีไว้ที่หนึ่งก็เปลี่ยนชื่อครั้งหนึ่งแต่นี่นอกจากเปลี่ยนชื่อหลายครั้งแล้วก็ทำเอกสารเท็จถูกให้ออกแล้วคนนี้ครับ มาแจ้งความดำเนินคดี กับพรรคประชาธิปัตย์ ความจำเป็นที่ต้องใช้ วิจารณญาณ โดยการที่ทนายได้ซักค้านก็ทำให้ได้ความจริง ในหลายประการกับผมถึงกราบเรียนว่า ในบางกรณีตัวบุคคลมีความสำคัญไม่น้อยกว่าเอกสารบางกรณีเอกสารจะสำคัญกว่า อย่างกรณีของนางวาสินี ก็ต้องกราบเรียนศาลด้วยความเคารพพยานผู้นี้ก็เบิกความต่อ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ต่อกกต และก็ต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็หลายครั้ง ความเห็นก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ตัวเลขที่รับจ้างก็เปลี่ยนไป เรื่องนี้ความจริง ท่านผู้ร้องได้แก้มาว่าที่ครั้งแรกพูดว่า ห้าหมื่นครั้งที่หลังพูดว่าเก้า ห้าล้าน ครั้งที่ครั้งหลังพูดว่าสี่ล้านห้าครั้งแรกพูดว่าสี่ล้านห้าครั้งที่สองพูดว่าเก้าล้าน อันนี้ผู้ร้องไม่ได้แก้นะครับว่าทำไมถึง เป็นอย่างนี้แต่บอกว่าคุณชาญชัยก็เคยพูดอย่างนี้ ซึ่งไม่ค่อยเป็นเหตุผลครับไม่มีตรรกะในเรื่องนี้เลย ผมกราบเรียนที่เอ่ยเพราะว่าผู้ร้องถือนางสาววาสินี คุณแอนเนี่ยเป็นพยานสำคัญ